สบายดีทุกคนพี่น้องวันนี้กลับมาซอยเด้อมาซอยงานอยู่พี่พี่น้องอยู่บ้านคําแคนเด้อพี่น้องวันนี้มีงานมืองานบุญเนาะมาด้วกับมาซอยงานพี่น้องมื่อนั่นกลับมาแต่บริษายเด้อพี่น้องวันนี้มาเน่กำลังซอยข่าว เด็กชายจ y ย u t u ู e โอ้ยุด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 ยุะลากรตรงตัดจาจุตอนนี้ก็การชิเพนพี่น้องกัเตยมตัวพาข่าวตอนเพน มันเป็นนามันเกป็นนเ็ดคล็ดลับการจกเขาว่าให้เป็นน้มคือจยพาปิดถุง จกเข้าต้อทุกวิธีาจกเขากวิถุวิีเป็นน้าจอกหม่ลูกเหรอรูปนายพาจะจะจุดประดาใส่งานนพี่น้องมได้รล้วจลือปั่นทีจราะเบี้ยรถนัก

知道了，知了。